สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเรามาทำนายกันนะคะว่าเอ๊ะปีหน้าค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำอ่าหรือสิ่งที่เรามักจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะในปีหน้าเป็นยังไงบ้างหรืออะไรบ้างนะคะ โดยไพ่จะเป็นใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามและใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ เพิ่งเลือกแล้วนะคะ เป็นใบที่สี่อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายตั้งแต่ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่หนึ่งเขาบอกว่าให้คุณนะคะ ปีหน้าก็ต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักการให้นะคะเนี่ยรู้จักการช่วยเหลือคนอื่นจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเราแบบรู้สึกว่าเงินเราไม่พออ่ะเราก็ช่วยแรงกายก็ได้นะคะ หรือเราทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีต่อส่วนตัวและส่วนรวมได้ด้วยค่ะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สองเขาบอกว่าเออเนี่ยคุณอาจจะช้อปปิ้งเก่งก็ได้นะหรือจะต้องมีการเลือกอะไรบางอย่างที่ให้เหมาะกับตัวก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าคุณไม่ค่อยได้ซื้ออะไรก็เรียกว่าซื้อของขวัญให้กับตัวเองบ้างนะคะ นี่คือของปีหน้า แล้วก็เรียกว่าเสริมสวยบ้างอะไรเงี้ยทำตัวให้สวยสง่า มันก็เพิ่งจะบอกว่าคือบางครั้งมันไม่จำเป็นต้องแพงไง เออแต่มันสามารถที่จะทำให้คุณดูดีได้ ถ้าคุณเลือกอะไรที่มันเหมาะกับตัวนะคะ ใบที่สามค่ะ เขาบอกให้คุณเล่าเรียน ให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มนะคะ ในปีหน้า ให้คุณขยันให้คุณตั้งใจมันจะปูพื้นฐานให้คุณนะคะ เป็นคนแกร่งคนเก่งและโตได้ในอนาคตค่ะ ใบที่สี่ค่ะ <laughs> ดูก็บอกว่าเนี่ยระวังความใจร้อนอ่ะเพิ่งเลือกใบที่สี่ไงอ่ะระวังในเรื่องของแบบว่าเราอาจจะเป็นคนที่ชอบกินอะไรร้อนๆก็ได้ด้วยนะคะ รวมถึงนี่จริงๆถ้าถามพึ่งก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์แหละเป็นหลักนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของสิ่งอะไรที่บางทีเราทำไปโดยไม่ทางแบบเอ่อไม่ไม่ได้คิดก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะมันถึงขึ้นคำว่าเดือดอ่ะเออแต่ถ้ามุมมองบวกเนาะส่วนใหญ่คนที่เขาคือเดือดมันก็คือพร้อมที่จะกินถูกต้องไหมคะเพราะอันนี้เขาทำหม้อไฟอ่ะดังนั้นเพิ่งมองว่าสิ่งที่คุณทำไว้มันเตรียมพร้อมที่จะใช้ได้ พร้อมที่จะทำเงินให้กับคุณ พร้อมที่จะได้รับการตอบรับค่ะ เพราะการเป็นหม้อไฟมันก็เหมือนกับว่าอันเนี้ยเราจะเสิร์ฟแล้วอะถูกต้องปะมันถึงเดือดเออถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นคำว่าเดือดไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเป็นติดลบอย่างเดียวนะคะ ถ้าเรากินสุกี้กินอะไรทุกอย่างหรือแม้ทำอาหารทุกอย่าง คุณไม่ใช้ไฟมันก็ไม่สุกถูกต้องไหมคะอ่านะคะ ก็โอเคก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีทุกใบเนาะนะคะเท่านั้นเองก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ